สวัสดีค่ะ สวัสดีเจ้า ป้าดาวพามาแกงเห็ดเนาะ ลงไปใต้ดินวันนั้นไปเจอเห็ดนางฟ้าเจ้า แม่นละก้า ซื้อมาสองแพ็คเนาะ เห็ดนี่คือประมาณ 300 กว่าบาทบ้านเฮาเจ้า กิ๋นอยู่ แก๋งใส่ปลาร้าเนาะ ต๋ำพริกเรียบร้อยแล้วเจ้า ไป เฮาไปแก๋งกั๋นเนาะ ตั้งน้ำหม้อแก๋งเรียบร้อยแล้วเจ้า แก๋งใส่ปลาร้า แก๋งใส่ปลาร้าแห้งมันจะหอมเนาะ แก๋งใส่ปลาร้าค่ะ แก๋งเห็ดเจ้า แก๋งเห็ด แก๋งใส่ปลาร้า แก๋งใส่ปลาร้า ป๋าแห้งป้าดาวหลังบ้านก็มีอะ แต่บ่ใส่ <laughs> แก๋งใส่ปลาร้าดีกว่า อร่อยดี เครื่องปรุงก็มี ตะไคร้ ตะไคร้ตี้ป้าดาวใส่หัวกั๋นนะ มันหอม ตะไคร้ พริกหนุ่ม พริกขี้หนู กระเทียม หอมแดง กะปิ ปลาร้า ถ้าใผมีรากผักป้องก็ต๋ำใส่ตวยเจ้า แต่ป้าดาวก็มี แต่ตี้ป้าดาวบ่ใส่เนาะ ป้าดาวจะแก๋งกะม่อนๆ มันจะบ่ใส่ผัก เมินๆ นานๆ เจอครั้งนึ่งเจ้า กิ๋นกะม่อนๆ มันเลย แปงน่ะเนี่ย แพ็คนึ่ง 480 เยน บวกภาษีไป 500 ป๋าย สองแพ็ค มันตกเซ็งป๋าย เห็ดนี่ประมาณ 300 กว่าบาทบ้านเฮาเจ้า เนี่ย มันจะว่าถูกๆ นะ แต่เมินๆ นานๆ มันเจอครั้งเนาะ กิ๋นเจ้า กิ๋น เอาเห็ดใส่เลย ต้องปั้นน้ำออกก่อนเจ้า เพราะว่าเห็ดมันดูดน้ำเนาะ บ่ต้องกั๋วมันเละเจ้า มันเละมันก็เละอยู่ในหม้อแก๋งนี่แหละ บีบน้ำออกจากเห็ด บ่บีบไปได้ว่าเจ้า เดี๋ยวน้ำหม้อแก๋งเต๋มนั่นกะ นี่ต้องบีบออกหื้อหมด แกงเห็ด แกงเห็ดค่ะ เห็ดนางฟ้า นางฟ้า โอ้ มันขายใต้ดินเจ้า ทุกปี๋เปิ้นจะเอามาขายเนาะ ใต้ดินเนาะ สงสัยคนจีนเอามาเพาะ บ่ฮู้เนาะ ถ้าป้าดาวเจอ ป้าดาวก็ตึงซื้อ โอ้ มีหลายแพ็คนักคันเลยนะ ป้าดาวก็เลยเอามาอยู่สองแพ็ค มันแปงนักแกเนาะ แต่ก็ต้องกิ๋นเจ้า เพราะใค่อยากอีกอะ ปี๋ไหนได้กิ๋นสักครั้งก็ยังดี แปงก็จ๋ำมันเต๊อะ ตั้งนี่ไปก็หน้าผักกาดเนาะ ผักกาดยอด ผักกาดอย่างเนี้ยกะ คงจะเอาแก๋งมันพ่องนะ <laughs> หน้าไหนหน้านั่นนะป้าดาวนี่นะ เต๋าแก๊สหัวนี่มันตึงบ่ปอใค่แฮงนะ หัวตี้แฮงอยู่เพ่ แม่ซิงค์น้ำนี่เจ้า แม่อ่างน้ำเนี่ย ซิงค์น้ำอ่างน้ำก็อันเดียวกั๋นนั่นน่ะ แต่ป้าดาวชอบทำเต๋าปุ้นเอี้ยกั๋นเนาะ แกงเห็ด แกงเห็ด เห็นพองนี่นะ จ๋างเกลือแน่นอนเนี่ยเจ้า จะใส่เค็มก็บ่ได้นะ แกงเห็ดนี่มันแพ้เค็มเนี่ย บ่แพ้เค็ม บ่แพ้เค็ม ได้อยู่สองถ้วยน้อยๆ เนาะ สองถ้วยน้อยๆ ได้อยู่ ป้าป้าไปทำงานตั้งแต่วา ก่ำลังปิ๊กมาวันนี้นี่ เออ นอนก่อนนะ ก่ำลังปิ๊ก ก่ำลังปิ๊ก แต่เปิ้นโทรมาบอกนะ แต่ป้าดาวสอบ บ่ปิ๊กมาก็จ้าง <laughs> ขี้คร้านทำกับข้าว <laughs> ป้าดาวแก๋งเห็ดได้เปิ้นจะกิ๋นได้นะเนี่ย ก็เดี๋ยวป้าดาวก็ต้องทำกับข้าวหื้อเปิ้นนั่นน่ะ ทอดไข่ก็หยังก็ยังกะ เออ ขี้เกียจทำกับข้าว ได้ยินเสียงน้ำแซวแซวแหละ ป้าดาวล้างอันผักป้อมเจ้า ล้างแล้วอะ แต่ต้องล้างแหมรอบนึ่งอีกเนี่ย เพราะมันเย็นเนาะ ป้าดาวออกจากตู้เย็นมา ล้างแล้วก็ล้างแหมอยู่เนี่ย ล้างเอาความเย็นมันออก จะเอาใส่แกงเห็ดนี่กะเจ้า ผักชีไทยเนาะ ใส่เลย ใส่ผงชูรสเจ้า นี่ สองซวก สามซวก เสร็จเรียบร้อยแล้วเจ้า แกงเห็ดนางฟ้าเนาะ 300 บาท กิ๋นเข้าไปเต๊อะ เหลือในหม้อสักปากเนี่ยเจ้า <laughs> ได้แค่นี้แหละ อิ่มพอดีอะเนาะ 300 บาท ป้าดาวขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะเจ้า ปะกั๋นคลิปใหม่คลิปหน้าเนาะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ กดไลก์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ